การเอาโมเดลที่เราสร้างใน Roblox Studio ครับ ย้ายเข้าไปที่ Blender Import Export นะครับ ก็คือขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอวตารของตัวเองแล้วกัน อุ้ย อันนี้คือผมใช้เป็นปลั๊กอินนะครับ ก็ลองไปหาเอาได้ เพราะว่ามันก็อยู่ในหน้าหน้าแรกของปลั๊กอินนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ ถ้าเกิดเรากดมาที่ปลั๊กอินตรงนี้ เราก็เจอเลยครับ นี่ ตรงนี้ครับ มันจะมีอันฟรีกับอันเสียเงินนะครับ ผมเอาอันฟรี ผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับ นี่ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คลิกขวาตรงโมเดลครับ ตรง property นะครับ คลิกขวาตรงโมเดล แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ export selection นี่แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเป็น Pluem หนึ่งสองจุดสามแบบนี้ครับ เซฟไปเลย ต่อไปนะครับ เข้าไปที่ Blender นี่ กดมาที่ไฟล์ แล้วก็นำเข้า Wavefront แบบนี้ครับ แล้วนี้ก็ไปหาไฟล์ที่เราได้เซฟไว้เป็น dot obj นะครับ นี่ ตรงแบบนี้เลย คลิกสองครั้งไป นี่ครับ แล้วเราก็ได้มาละ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาไว้ตรงกลาง อ๋อ นี่ครับ นี่ เราจะเห็นได้ว่ามันเป็นสีขาวแบบนี้ครับ วิธีแก้คือให้มาคลิกตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้ เออ แบบนี้ แล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมจัดไฟ นี่ แบบนี้ เอามุมกล้องมาสักนี่ครับ เราลอง render ดูเลย <laughs> นี่ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเอาเป็นให้เอาโมเดลใน Blender ครับ เอาเข้าไปที่ Roblox Studio ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย